โอ้ โคตรสูงอ่ะ โยสวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดกล่องอีกแล้วนะครับ ชวบโอ้รองเท้าใหม่นะครับสีแดงนะครับ สีแดงกับสี Aek Indy นะครับผม พอดี ผมสั่งให้เพื่อนซื้อมาให้นะครับผม มาลองดูนะครับเป็นหนังกลับสีแดงล้วนเลยนะครับแดงขาว ยี่ห้ออะไรไม่รู้ครับ OTW อะไรก็ไม่แน่ใจนะครับ ไม่เน้นยี่ห้ออยู่แล้วนะครับคือเอาใส่ใช้ได้ก็พอนะครับผม เดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมาลองทดสอบ รองเท้าใหม่ดูนะครับว่าเป็นยังไงคือผมได้กลับไปดูวิดีโอเก่าๆนะครับตอนแรกเนี่ย ollie ได้นะครับแล้วมาตอนหลังๆแล้วมัน ollie ไม่ได้ผมก็เลยกลับไปดูผมเจอตอนที่ไปเปลี่ยนรองเท้าคู่นี้นะครับหลังจากเปลี่ยนรองเท้าคู่นี้แล้วเนี่ยผมก็ ollie ไม่ได้เลยนะครับ ตอนนี้ก็เลยสันนิษฐานว่ามันอาจจะเป็นที่รองเท้าหรือเปล่าเพื่อนๆไม่เชื่อเนี่ยลองไปดูใน playlist ผมได้จะมี playlist ให้ดูนะครับว่าวันนี้ทำอะไรวันพรุ่งนี้วันต่อไปทำอะไรทำอะไร พอหลังจากเปลี่ยนรองเท้ามามันก็จะมีวิดีโอ ollie ไม่ขึ้นนะครับผม ก่อนจาก ollie ไม่ขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นพวก ทำท่าอื่นเลยไม่ค่อยได้ ollie อะไรเท่าไหร่แล้วก็จากด้วย ผู้ติดตาม YouTube คนนึงนะครับได้ทักมาด้วยว่าเป็นรองเท้าเป็นที่รองเท้าหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยลองเปลี่ยนดูแล้วจากที่ผมสังเกตมันก็เห็นไหมครับว่า มันมีรอยแค่ตรงนี้นี่เอง นะครับ ตรงนี้นี่ไม่มีรอยเลยนะครับ แสดงว่ามันไม่ได้โดนกับบอร์ดเลยนะครับมันเอียงได้ประมาณแค่นี้นะครับ ถ้าจะเอียงแค่นี้ขาคงแบบ นี้แล้วนะครับ มันก็เลยไม่โดนตรงนี้นะครับอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ปาดไม่ขึ้นนะครับส่วนอันเก่าดูไหมครับ อันเก่านี้จะมายันตรงนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับทรงมันต่างกันเลยนะครับอันนี้คือแบบมันจะมีเนื้อที่ขึ้นมาแต่ว่าเนื้อที่เนี่ยมันไม่ขึ้นมานะครับมันแบน ประมาณนี้นะครับก็เลยสงสัยว่าอาจจะเป็นที่รองเท้าเดี๋ยวยังไงเนี่ยวันนี้ลองมาลองกันดูว่ามันใช่หรือเปล่าเพราะว่าอันนี้ก็ ขึ้นมาก็ลองมาดู มันเป็นแค่การสงสัยเท่านั้นต้องมาลองดูว่ามันใช่จริงหรือเปล่านะครับวันนี้เดี๋ยวลองไปทดสอบกับรองเท้าดูนะครับแล้วเมื่อวานเนี่ยผมก็ได้ไปเล่นที่เกาะลอยศรีราชาด้วยครับถ้าใครยังไม่ดูวิดีโอเนี่ย ส่วนมากเนี่ยผมจะมีวิดีโอ คลิปที่แล้วหรือวันที่แล้วเนี่ยอยู่หลังวิดีโอนี้แต่ละวิดีโอลองไปคลิกดูนะครับหลังวิดีโอถ้าใครยังไม่ดูเกาะลอยศรีราชา สวยมากนะครับติดทะเลจัดไปเดี๋ยวไป ลอง ollie กันนะครับพิสูจน์ว่ามันจะใช่ที่รองเท้าจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้เนี่ยโดดขึ้นไม่ขึ้นไม่รู้นะครับแต่ที่รู้เนี่ยรองเท้าเด่นมาก โอ้โห ยอดโดนใจ Aek Indy มากๆเลยนะครับ ทำไมมันท่อนแน่นอย่างเงี้ย นี่แจ็คนะครับแจ็คดอสันเขากลับมาแล้วนะครับแจ็คดอสันหายไปนานมาไปกัมพูชามานะครับ เดี๋ยวมาดูว่าเขาจะมีท่าอะไรใหม่มาบ้างหรือเปล่าวันนี้ เดี๋ยวมาดู Ollie อยู่กับที่ก่อนนะครับผม test ก่อนเลย ไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองเล่นกลวยดีกว่า ประมาณนี้นะครับการ ollie ของรองเท้าใหม่ รู้สึกว่าแบบมันโดนรองเท้าไงไม่ต้องแบบโอ้โห แล้วรู้สึกหนังมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับตอนนี้คือเล่นไม่ได้สักพักนึงแล้วนะครับรองเท้าเป็นอย่างนี้แล้วนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นหนังกลับปลอมนะครับเพิ่งเคยเจอเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะดูรอยมันจะเหมือนมาแปะไว้นะครับ น่าจะเล่นได้ไม่นานแน่นอนนะครับเดี๋ยวต้องซื้อใหม่แต่ว่าที่รู้เนี่ยผมน่าจะใส่ทรงนี้ได้ดีเล่นได้ดีกว่านะครับทรงที่มันเป็นแบนๆมันต้องลองนะครับว่าเราเหมาะกับรองเท้าแบบไหนนะครับแต่สำหรับผมน่าจะเป็นอันนี้ชัวร์นะครับ พอรู้สึกว่ามันแบบ มันดึงขึ้นอ่ะรู้สึกว่าเราดึงมันขึ้นมาได้ครับจากที่อันที่แล้วนะครับคู่ที่แล้วเนี่ยคือมันดึงไม่ขึ้นเลยนะครับคู่ต่อไปก็คงเอาทรงนี้มาใช้นะครับเดี๋ยวกำลังมองอันใหม่อยู่ถ้าใครมีรองเท้าทรงแบบนี้ลองแนะนำเข้ามานะครับเดี๋ยวเผื่อจะเข้าไปดูแล้วหาข้อมูลนะครับ ยังไงเดี๋ยวมันต้องซื้อใหม่อีกไม่นานอย่างแน่นอนนะครับตอนนี้คือแจ็คเล่นอย่างเมามันมากๆนะครับเขาบอกเขาไม่ได้เล่นมานานมาก แต่แบบ ollie โคตรสูงอะผมยังแบบยังไม่ไปเลยอะ แจ็คนี่แบบเริ่มเก่งแล้วอะ เดี๋ยวลองลงตรงนี้ดีกว่า ลงได้นะครับ คือแบบเมื่อก่อนไม่เคยลงไงกลัว เพราะว่ามันน่ากลัวตรงปลายเราไปทิ่มขึ้นมาทางงานงอกเลย แล้วเรากลับไป Ollie ต่อ ว้าว ก็ประมาณนี้นะครับ Ollie ประมาณ Ollie โคตรสูงแล้วมันก็โคตรจะเอียงเลยนะครับ เดี๋ยวฝึกใหม่ก่อนแป๊บนึง โอ้โหนี่อะไรบอกหน่อย
ชื่อบาซินครับ
บาซิน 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 Ollie ได้ใช่ไหม โอเคโชว์ Ollie หน่อยโชว์ Ollie เดี๋ยวน้องบาซิลนะครับจะโชว์ Ollie นะครับผม เอาเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมีท่าอื่นหรือเปล่า ไม่มี ว้าว น้องวาวซิลนะครับโอ้เยาวชนรุ่นเล็กน่ารักมากนะครับ ยอดมาก นี่จะถ่ายโปรนะครับชื่อพี่กันนะครับผม เย้ ว้าว ว้าว พ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับมีอะไร จะแจ้งให้ทราบนะครับ รอเดี๋ยวแป๊บนึง คือหลังจากถ่ายพี่กันโชว์โปรไปแล้วนะครับหลังจากนั้นเนี่ยพี่กันก็ได้สอน Ollie ของผมใหม่เลยนะครับแบบใหม่เลยนะครับผม ทำให้เลเวลเนี่ยโคตรจะ up นะครับก็อย่างที่ว่านะครับมีอาจารย์ดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับคือแบบอยากจะบอกว่าเนี่ย ไม่เคยทำได้แบบนี้มาก่อนด้วยนะครับพูดไปก็เท่านั้นเดี๋ยวลองมาดูแล้วกันว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่รับรองต้องอึ้งอย่างแน่นอนนะครับ จัดไป โอ้ โคตรสูงอ่ะสูงที่สุดเลยด้วยนะแล้วก็แบบ อย่างเงี้ยนะปุ๊บเงี้ยนะ โอ้ฝึกมาหลายชั่วโมงมากเลยนะครับกว่าจะได้เกือบโอ้สุดยอด นี่นะครับอาจารย์ดีนะครับ อาจารย์กันนะครับโปรนะครับผมต้องเจอครั้งแรกเขาก็สอนอย่างดีมาก แล้วก็ไม่เคยทำได้แบบนี้ มาก่อนเลยนะครับ แล้วก็ ยิ่งกว่านั้น คลิปที่แล้วเมื่อวานใช่ไหม ยังกระโดด ollie ไม่ค่อยได้เลยนะครับอันนี้คือแบบโอ้สูงมากปาดได้โอ้ไม่รู้จะพูดยังไงก็ตามภาพนะผมเดี๋ยวให้ดูอีกทีแล้วกันนะครับจะหาว่าผมฟุกนะครับผม โอเค <laughs> มันก็ประมาณนี้คือมันก็ข้ามมานะแต่ว่ามันยังลงไม่ได้แล้วต้องฝึกอีกเยอะ หวังว่าคราวหน้านี่จะไม่ลืมนะครับ แล้วก็คงไม่กลับมาเป็นเหมือนเดิมแต่ต้องลองติดตามชมแล้วกันนะครับ แต่วันนี้สบายใจมากๆนะครับผม ได้ up level แบบ จากตรงนี้มันขึ้นประมาณนี้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนได้นะครับผมสู้ๆนะครับวันนี้ไม่ได้เนี่ย วันหน้ามันก็ต้องได้ไม่พรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้วันพรุ่งนี้ <laughs> วันนี้มันไม่ได้พรุ่งนี้มันก็ต้องได้นะครับฝึกไปถ้ายังฝึกอยู่รับรองได้อย่างแน่นอนผม confirm นะครับแล้วเจอกันในวิดีโอหน้าอย่าลืมชีวิตเกิดมาแล้วออกไปใช้ซะบ๊ายบาย